สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เพียงซื้อเข็มขัดหัวเข็ม BOG รุ่น B-10 สีน้ำเงิน แถมฟรีเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-03 ค่ะ และทางร้านแถมฟรีตัวล็อกเข็มขัดให้ด้วยนะคะ รุ่น B-10 ค่ะ ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยสิบห้า เซนนะคะ รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง สี่สิบเอ็ด นิ้วเลยค่ะ หัวเข็มขัดผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยนะคะ แข็งแรงทนทานสวมใส่ง่ายค่ะ ตัวสายค่ะผลิตจากหนังสังเคราะห์อย่างดีค่ะ ระบายอากาศได้อย่างดีเลยนะคะ มีลวดลายสวยงามค่ะ ให้ความคลาสสิกค่ะ รุ่น B-03 ค่ะ ความยาวรวมหัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนค่ะ รองรับขนาดเอวสูงสุดถึง สี่สิบห้า นิ้วนะคะ หัวเข็มขัดผลิตจากวัสดุโลหะอัลลอยนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ ไม่หักงอง่ายนะคะ ไม่เป็นสนิมค่ะ สายเข็มขัดผลิตจากหนัง พี ยู คุณภาพสูงค่ะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้นะคะ ไม่มีกลิ่นอับค่ะ มีการตัดเย็บอย่างละเอียดนะคะ ช่องล็อกเป็นยางแข็งค่ะ ล็อกแน่นไม่หลุดไม่หลวมค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ สามารถทำการตัดสั้นด้วยตัวเองได้นะคะ ตามความยาวที่ลูกค้าต้องการค่ะ รุ่น B-10 ค่ะ เพียงลูกค้าไขน็อตด้านหลังออกนะคะ ก็สามารถนำสายออกมาตัดสั้นได้เลยค่ะ รุ่น B-03 ค่ะ เพียงลูกค้าดึงช่องล็อกนี้ขึ้นมานะคะ ก็นำสายออกมาทำการตัดสั้นได้เลยเช่นกันนะคะ สินค้าของเรามีการรับประกันทุกชิ้นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ หากสนใจสามารถทำการกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ พนักงานทางร้านเรายินดีให้บริการนะคะ ลูกค้าอย่าลืมกดติดตามร้านเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดส่วนลดดีๆค่ะ สวัสดีค่ะ